อติ
俺の命に変えても体に変えても。
พลังของฉันชีวิตของฉัน โดยร่างกายของฉัน สวัสดีครับในที่สุดเราก็กลับมากันใน Gundam Battle Mobile สักทีนะครับตั้งแต่ทำคลิป Unicorn Perfect Security ไปก็ห่างหายกันไปนานเลยแต่ครั้งนี้ก็ตามสัญญาครับว่าเราจะกลับมาทำหุ่นที่อยู่หน้าโหลดเกมให้ครบจะได้หมดเวรหมดกรรมจะได้ไปทำหุ่นตัวอื่นต่อนะครับถ้าใครจำที่ผมบอกในไลฟ์ได้ผมก็บอกไปแล้วครับว่าจะทำหุ่นตัวนี้นี่ มันคือหุ่นที่ เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว มันก็คือเซต้ากันดั้มแต่ไม่ใช่ร่างธรรมดามันคือร่าง Awake ก็เป็นเซต้าที่หรูหรากว่าเดิมเพราะว่าด้วยดีไซน์กับท่าใหม่ของมันเนี่ยทำให้มันกลายเป็น S Limited ได้ซึ่งตัวเซต้า Awake นี้จะแตกต่างกับตัวเซต้าที่เราเคยเห็นในแบบธรรมดาทั่วไปบ้างก็ไปดูเลย
敵。
มาครับสังเกตนะครับว่าเราก็จะเห็นรังสีอำมหิตจากตัวคามิวมาเลยตั้งแต่แรกก็บ่งบอกให้รู้ว่าอยู่ในช่วงที่ Biosensor นั้นกำลังทำงานอยู่นะครับก็อาวุธอย่างแรกก็เป็น Beam Rifle ที่ยิงได้สามนัดติดต่อกันก็เป็นกิมมิคเฉพาะตัวของเซต้าอยู่แล้วทีนี้ก็มาดูท่าฟัน ฟันธรรมดา ฟันข้าง ซึ่งตัวหุ่นมันไม่มี dash ฟันแต่สิ่งที่แทนเข้ามานั่นคือการฟันลงเพื่อใช้ท่าดาบพิฆาตก็เป็นตบทีเดียว เป็นดาบขนาดใหญ่งั้นก็มาดู skill แต่ละ skill กัน skill แรกอย่างแรกก็เป็น missile จากตรงแขนที่ยิงออกไปมีทั้งหมดสามชุด ยิงทั้งหมดสี่ลูกส่วนถ้าเป็นด้านหลัง ก็จะเป็น Beam Confuse เพื่อ stun ศัตรูอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องจดจำอย่างแรกมันยังมีอีกอันหนึ่งครับเรามาดูกันที่ skill สองบ้าง skill สองทำให้ตัวเรานั้นกลายเป็นร่างยานหรือว่า Wave Rider ของตัวเซต้าได้ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวร่างยานแล้วกัน อีกอันหนึ่งก็คือ skill สองด้านหลังสิ่งที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งนั้น stun ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Pressure นั่นเองครับเท่ากับว่าตัวเซต้ามันมีอาวุธ stun สองอย่างก็คือ Beam Confuse ที่เป็นยิงไปข้างหน้าก่อน แล้วก็ Pressure อีกทีหนึ่ง หรือก็คือตัวนี้มีท่า stun เอ โอ อี สองแบบเลยทีเดียวมาทีนี้มาดูร่างยานกันบ้างร่างยานก็ ร่างยานก็สามารถยิงได้เรื่อยๆจากปืนหลักของมันครับแล้วก็ยังชนได้ นี่ร่าง Awake มันต้องชนได้เป็นเรื่องปกติแล้วครับ ส่วนถ้าเป็น skill หนึ่งก็ จะเป็นม้วนตัวยิงสามนัดนะครับแล้วก็ skill สองอาวุธที่ใส่มาแทนในโหมดนี้ก็คือ การควัก Hyper Mega Launcher ออกมายิงนั่นเองทีนี้ก็เห็นความต่างระหว่างเซต้าธรรมดากับตัว Awake แล้วนะครับว่าสุดขั้วขนาดไหน ออกแบบอาวุธใหม่มาแต่ละอย่างดูดีมากทีนี้มาดู combo กันบ้างก็มีสองอย่างคือกด ยิงปืนแล้วก็ตามด้วย missile อันนี้เป็นพื้นฐานปกติทั่วไปส่วนอีกอันนึงก็คือกดฟันแล้วก็ตามด้วย skill สอง ก็จะเป็นเอาเอาไฮ Mega Launcher ออกมางัดด้วยนะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับเกมหลักอยู่ที่มันมีท่าเอาไฮ Mega Launcher มางัดช่วยด้วยอยู่นิดนึงแล้วก็มาดูท่าไม้ตาย โอ้พลังของทุกคนอยู่ในนี้ มันก็คือท่าฟันสองทีแล้วก่อนตามด้วยชนเองครับ และสังเกตว่าตัวหุ่นมันจะมี buff biosensor เพิ่มขึ้นมาอีก ไม่แน่ใจว่าอันนี้ทำอะไรได้ แต่ก็นั่นแหละ ตามที่เห็นครับ อัปเกรดหลาย ๆ อย่างมากลายเป็นหุ่นที่ดีตัวหนึ่งเลยครับสำหรับเซต้า Awake เราต้องเปิดด้วยการเอา Beam Confuse ไปก่อน เราสามารถกด Pressure ดักอีกทีนึงได้อีก ก็คือตัวนี้หากินกับการปล่อยอะไรที่เป็น stun ทั้งนั้นเลยนะครับ เล่นเหมือนเซต้าปกติ แต่อาวุธแต่ละอย่างนี่แต่ว่าเด็ดดวงกว่าเดิมเยอะขึ้นเลยฮะ ถือว่าเป็นการยกระดับจากหุ่นที่เคยมีในเกมไปแล้ว ดีงามมากเลยครับ ไปงั้นก็ ไปตบบอทเลยดีกว่า สำหรับทีมที่เราไปเล่นนะครับ ก็เป็นทีมที่อาจจะง่ายๆแล้วกัน เราก็เคยรีวิวกันมาเกือบหมดแล้วนะครับในนี้ ก็เอานี้ไปแหละ ง่ายๆ เขาตัดไว้แล้ว กลับมาสู่บรรยากาศที่คุ้นเคยครับ ตบบอทเอาฤกษ์เอาชัย แล้วก็จะเจอบอทตลอดกาลนะครับ ไม่เคยเจออย่างอื่นเลย เรื่องที่จะพูดกับกันดั้มจีนนี่ไม่มีอะไรมากแล้วกัน เอาเป็นว่าเห็นหุ่นเข้ามาหลายตัวอยู่นะ ไม่ได้เข้ามาตั้งนานมัวแต่ไปติดเกมอื่นอยู่ อย่างอาทิตย์เนี้ยก็เป็น เอ หนึ่ง ฟูแกนซ่า ตอนแรกก็ปากดีไว้อยู่ว่าจะจะเปิดแต่อยากเอาไปเปิดพวกแบบ limited เทพๆอะไรอย่างงี้มากกว่า พอคนเรามันได้ Unicorn Perfect Security สมใจอยากแล้วมันก็แบบว่าโตเบาเลยไง หมดความตั้งใจอยากจะได้หุ่นตัวอื่นต่ออาจจะไล่ไล่เก็บหุ่นเก่าๆที่มีก็ได้ จริงๆเซต้านี่
神指弾
เป็นอีกตัวนึงที่อยู่ในโผอยู่นะ
勝敗を決めるのはスピードです。
มา ไปลืมต้อง
敵の増援に包囲される前に行きます。
ต้องไว้นี่เออ เพราะตัวเซต้านี่คือ จากแต่เดิมอ่ะคือมันมีแต่เซต้าธรรมดาแล้วถ้ามันธรรมดาธรรมดา แต่อันนี้คือแบบเวอร์ชั่นที่ แหม ไม่จะพูดถึงอาวุธทุกอย่างดีหมด นี่ stun อีกหนึ่งชุด คือยังไงก็ต้องโดน stun สักอันหนึ่งครับ จาก Pressure ไม่ก็ Beam Confuse มาละ อ่ะประเดิม อ่า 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 ไม่เอาเซไคคุงอย่ามา อย่ามาสตาร์ทมิลาใส่ เท่าที่เห็นล่ะคืออาวุธมันเยอะมากจริงๆ ถึงขนาดต้องย้ายอาวุธไปล่างยานบ้างอะไรบ้าง โอ้ย ตบ อืม ดาบยาว ดาบยาว โห ดาบพิฆาตมาร เดี๋ยวรอก่อน แปะ อุ๊ย ไม่โดน Beam Confuse เรียบร้อย ถ้าเคยเล่นเซต้ามา แล้วมาเล่นตัวนี้ก็คล้ายๆกัน แต่มีท่าที่โกงกว่า เน้นใช้ฟิลเป็นหลักครับของของดีของดี โอโอโอกันไม่ทัน เออไม่เป็นไร
お前たちみたい。俺の命に変えても体に変えても。
ฉันจะให้ผู้หญิงยืมร่างกายของฉัน อ่าขึ้นมาขึ้นมาถ้ามันล้มอยู่นะครับใช้อันนี้เออโอเคไม่โดนไม่เป็นไรบีคอมฟิวต่อ ต้องโดนสักอันใดอันหนึ่งครับ <laughs> เอาร่างยาไปโยโร่ดีกว่าแป๊บนึงนะ ชนหน่อยครับ เอ้ยเอาไม่ทันไม่ทันอันนี้มันจริงๆมันทำได้แต่ว่ามันเร็วไป อีกรอบนึงอีกรอบนึง อ่ะมนโตยิงก่อน เพชเชอร์ นี่แทงด้วยปืนใหญ่ คือเขาทำหุ่นแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเรายังพอหวังแบบพวกหุ่นเก่าๆที่มันเคยลงในเกมอาจจะเป็นแบบ ในความแรงอย่างอื่นเนี้ยแต่ว่า อยากให้มันเก่งขึ้นด้วยแบบความสามารถพิเศษของมัน ไม่แน่มี Double Zeta แล้วอาจจะมี Double Full Armor Double Zeta ก็ได้นะเกมยังไม่เอาเข้ามานะ แต่จะมาเป็นรูปแบบอะไรเนี่ยสิ อืม แปะเอาไม่ทันอุตส่าห์จะเล่นท่ายากสักหน่อย อืม นี่ไหน missile จริงๆมันก็พอมันมีอาวุธอย่างนี้แล้วมันก็เล่นป่วนอยู่นิดนึงครับ เออนี่ได้แล้วได้แล้วโอ้โอ้กันไม่ทันอีกแล้วจ้า เออโดนสตาร์ทมิลาจนได้ เออ อืม ปิวปิวปิวยิงสามนัดหอมหอม อ่ะกูให้อีกอันหนึ่งมีคอนฟิว ปิวปิวเอาไม่ตาย แป๊บหนึ่ง นี่นี่เอานี่ดีกว่าเอาเอาไม่ทันละ <laughs> จะกดจะกดเข้าไปชนสักหน่อย จะกดไปเข้าท่าแตงโมแต่ไม่ทัน แต่ถ้าเห็น เอาดีๆตั้งแต่มันเข้าแรกๆนี่ดูราศีแล้วว่ายังไงไม่น่าจะเก่งอ่ะตั้งแต่เห็นที่มันเป็นสตัน เอ โอ อี สองอันในตัวเดียว
見事な戦いぶりでしたわね。
กดผิดไปขายรูปเฉยเลย <laughs> อยากเซลฟี่มางั้นทีนี้ก็ไปรอดักตบบอทกันในโหมดคนเล่นต่อกันครับ มา กลับมาตบบอทในรอบหลายปีไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหายไปแป๊บเดียวเองก็คือเหมือนไม่ได้แตะนานเลยอะล่าสุดนี่คือเล่น Unicorn Perfect Humility แบบติดมากๆแล้วก็พอไออีกเกมหนึ่งหัวโตมาก็ไม่ได้เข้ามานานเลยมัวแต่ติดเกมนั้นจัดจนลืมไปเลยว่ามีหุ่นอะไรต้องทำบ้างครับที่สำคัญคือเราไม่ได้ลงเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วด้วยเพราะว่าตอนนั้นมันมีช่วงฉลองครบรอบสี่ปีโอเปอร์พอดีเพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละที่ว่าเราจะมานั่งเคลียร์หุ่นตามที่ค้างคากันเอาไว้เช่นเคย อ่าเหมือนเดิมจ้า ประสบการณ์นักตบบอทก็คงยังไม่ทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะครับยังไงเราก็เจอบอทที่เราคู่ควรนะครับสโลแกน แต่แต่ว่าไปถ้าพูดถึงหุ่นที่มันเคยมีในเกมมานานแล้วแต่ว่านำมารีไม่เชิง rework หรอกมันคือทำเป็นหุ่นแยกอีกตัวนึงเป็นระดับ rare ใหม่ไปเลยเนี่ยมันก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ เอฟ เก้าสิบเอ็ด Metal Build ครับแต่จะมีที่แบบว่าก้าวกระโดดไปเลยก็คือไอ้ Destiny Wing of Light นั่นแหละที่จากตอนแรกเป็น S กลายเป็น Super Limited แต่อันนี้คือ
神指弾
จากหุ่นอะไรอะ
ゼータガンダム行きます。
หุ่นที่เติม ไม่เชิงว่าเติมดิเป็นหุ่นที่หาได้จากการเอ่อ
勝敗を決めるのはスピードだ。敵の増援に包囲される前に行きます。
อุดหนุนเกมอะเออขอใช้คำนี้แล้วกัน มาให้กลายเป็น หุ่น limited อีกตัวหนึ่งได้ฮะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ดีกว่าต้องไปกวนตีนมัน ปล่อย pressure แรก อืมไม่ใช่ pressure หรอกอันนี้เขาเรียก beam confuse อืมต้องตะโกนตามด้วย beam confuse เออ missile อยู่ใกล้ๆก็แจก missile เข้าไปใกล้ๆปลา beam confuse ใส่ก่อน อืมต้องโดนสักอันหนึ่งครับถ้าไม่โดนก็เอา pressure ย้ำต่อดักมันนั่นแหละ อ๋อแล้วก็เวลายิงอย่าเผลอยิงขาตายนะครับเพราะมันยิงสามนัดได้ ยิงอย่างนี้เอาอ่ะ step ก็ได้ step ก็ได้เออ อย่างนี้ครับอย่างนี้อย่างนี้เออ <laughs> เหมือนบอกที่คนอื่นเขารู้ก็หมดแล้วทั่วบ้านทั่วเมือง มึงเข้ามาทำไมฮะเข้ามาทำไม ไม่เอารอบนี้กูรู้อยู่แล้วไม่พลาดทำสองหรอก Pressure เอ้ยไม่ใช่ beam confuse สับสนใครมันยิงกูจังวะเฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะมึงพลังความโกรธ biosensor กำลังขึ้นมาเรื่อยๆ เอาเก็บใครก่อนดีวะเอานี่แล้วกันหมันไส้ มาอ่านมายิงกูนัก ไปอยู่ไม่โดนเฮ้ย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 โดนลุมโดนลุม หมอยมึงเดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวอย่างนี้ต้องไปกวนตีมัน beam confuse อติ
俺の命に変えても体に変えても。
พลังของฉันชีวิตของฉัน โดยร่างกายของฉัน กูที่อะไรวะ <laughs> ไม่รู้ฟังตามที่ได้ยิน อิโนจิ ชีวิตคาราดาร่างกาย กลายเป็นแตงโมไป ว่าไปนั่น missile missile Pressure เฮ้ยเฮ้ยขอขอขอนี่อืมขอตบดาบทีนึง ตบแบบกากด้วย <laughs> ตบไม่โดน อืมเฮ้ยเฮ้ยโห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 ดเขาโหดโหดโหดแบบนึง missile missile เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมอีกแล้วโดนลุมอีกแล้วจ้า beam confuse อ่าอ่าเล่นกุยแล้วเล่นกุยแล้วไอ้พวกหานี่แม่งหมาลูกหมูยิงเลยบอทนี่เรียบร้อย missile สุดท้ายด้วยอะไร beam confuse แล้วก็ฟาดแม่งเออ จริงๆน่าจะเอาดาบตบเมื่อกี้นะรอเลย ไม่เป็นไรเราเอาชัวร์ <laughs> จริงๆนี่เมื่อก่อนถ้าใคร เล่นเกมสมัย เพย์ สองอ่ะไอ้กันดั้ม วี เอส Zeta นะเมื่อก่อน ไอ้เซต้านี่ก็เป็นหุ่นที่ผมก็เล่นบ่อยเพราะอะไรเพราะมันอยู่หน้าปกเกม
戦いは
หุ่นมันเท่ดี
終わりま。
แล้วตอนนั้นไม่ได้เรียกว่าเซต้าด้วยเรียกว่า Z Gundam ในเกมแม่งเขียน Z Gundam ก็อ่าน Z Gundam มาตลอด <laughs> เดี๋ยวเกือบไปแล้วเมื่อกี้เพิ่งรู้ตัวว่าแม่งลืมกดอัด <laughs> จะบอกว่าไอ้เมื่อกี้นั่งคุยไปตั้งนานผมเพิ่งนึกวิธีการเล่นเซต้า Awake ที่แท้จริงได้ไอ้ที่เราเอาเล่นกันเมื่อกี้ลองลืมๆกันไปก่อนเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเล่นแบบที่เคยโดนมาบ่อยแล้วถ้าเกิดทำได้บ่อยๆนี่มันจะเป็นการกวนตีนอีกฝั่งหนึ่งได้ดีมากๆเลยครับแล้วบังเอิญรอบนี้ได้เจอ Double ดี เอ็น ด้วยว่ะอันนี้หุ่นเพิ่งเข้าก่อนหน้าไอ้ฟูกันซ่ามาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับพี่จีนนี่เขาก็ยังคงรักในบิลไฟเตอร์นะ
神指弾
ถึงขนาดทำ
ゼータガンダム行きます。
rework บิลสไตล์แล้วก็เอาตัวนี้มามา วิธีครับ แปลงร่างเป็นยามไว้ก่อนครับ เพชเชอร์ โอ้ยโลกมันกันนี่บอกกูลืมไป โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นอนไปก่อนนอนไปก่อน อืมนี่ไปก่อนเลยมึงจะเล่นงี้ใช่ไหมแป๊บนึงนะ ถ้ามันมีอะไรบ้างไม่รู้อะ ไม่เคยเจอ โอ้ยบีมยานบีมยานไม่ใช่ยานของพี่กัปตัน อืม แทงแม่งแอะ นั่นแหละ เหมือนเดิมครับดัก เอ้ยไม่ทันเหี้ย pressure ไม่ทัน น่าจะเอา pressure ก่อน นี่แน่โอเค เหมือนเดิมครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเล่นจะเล่นไถใช่ไหมเอาเอาเอายาไม่ไป เออโอ้โหยาแม่งกว่าจะมา นี่โอเคงั้นเราเล่นสบายไปก่อนละ แตะทีนึงเอ้ายิงโดนเพื่อนตัวเอง <laughs> ขอโทษ ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย อ้าวหานี่มึงได้แป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอยุทธการเซต้าสตันล็อกหนึ่งที ปิวปิวปิว แบบเนิบเนิบอ่ามามามา กูรู้ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงบินมาอย่างนี้ตรงๆนี่ไม่รู้เลยว่าจะมาเดี๋ยวแล้วดักอ่าดักควายสบายใจจังแป๊บนึงนะ ยูนิคอร์นว่ะ มาแล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะเหมือนเดิมครับ stun lock stun lock pressure ฟิวฟิวอ่า stun คู่ stun คู่ เออแต่มันเขาลากโหของหัวไม่เอาอ่ะ วิหารนี่พี่คองเอาเอาเฮียโดนลูกโดนลูกหลง แป๊บนึง ลีลาพี่เยอะลีลาพี่เยอะครับลีลาพี่เยอะ <laughs> เฮ้ยขอสักที มึงเอาเอา <laughs> กูจะไปไปแตงโมสักหน่อย <laughs> นั่นแหละ <laughs> วิธีเล่นเซต้า เพิ่งมานึกได้ตอนจะจบคลิปพอดี วิธีเล่นจริงๆมันต้องแบบนี้ครับ เล่นล่างยานไปขึ้นเป็นสูงๆดักข้างบนไว้อะแล้วก็ปล่อยแม่งแต่ pressure กับ beam confuse ตามลำดับเท่านี้ก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งหัวเสียได้ว่าโอ้ยเหี้ยอยู่ข้างบนอยู่นั่นแหละรำคาญ <laughs> นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปจบท้ายรายการกันเลยดีกว่า ก็จบไปนะครับสำหรับตัว Zeta Gundam Awaken เป็นหุ่น S Limited ที่ได้ทำการยกระดับจาก Zeta Gundam ที่เราเห็นกันทั่วไปมาอีกในรูปแบบหนึ่งที่โหดกว่าเดิม โดยเฉพาะตัวหุ่นที่มีท่า stun เอ โอ อี ถึง สอง อย่างด้วยกัน เรียกได้ว่า stun กันมันระนาวเลยครับสำหรับหุ่นตัวต่อไปก็เหมือนเดิมครับ หุ่นอะไรที่อยู่หน้าเกมเราก็จะทำหุ่นตัวนั้นต่อไป ใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่าอยากจะส่งหุ่นอะไรมาให้ทักกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ